ซ้ายธรรมชาติที่แสนนุ่มนวลแต่ดุดันในเชิงกลยุทธ์กลางตัวต่ำที่อาจจะไม่ได้โดดเด่นด้านพละกำลังแต่ล้ำลึกในการอ่านเกมเป็นเบอร์ 6 ยุคใหม่สไตล์ฟุตบอลแบบที่หาได้ยากในนักเตะอังกฤษการออกบอลทะลวงลายคู่แข่งคืออาวุธหนึ่งในดาวรุ่งเนื้อหอมของพรีเมียร์ลีกชั่วโมงนี้อดัม วอร์ตันนักเตะที่ทีมใหญ่แย่งกันคว้าตัวตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอ DNA หายากอดัม วอร์ตันของแรที่ใครๆก็อยากได้ตัวก่อนฟังคลิปนี้เหมือนเดิมครับรหัสสั้นๆใจแชร์ sub ให้กับตัวเทพฟุตบอลด้วยนะครับเราลงคลิปทุกวันไม่มีวันหยุดไม่เชื่อมาดูที่หน้าช่องของเราได้เลยครับส่วนน้องๆคนไหนที่ฝันอยากจะเป็นนักฟุตบอลอาชีพอย่าลืมเริ่มต้นวันนี้ที่ดีด้วยการพักผ่อนให้เพียงพอทานอาหารที่มีประโยชน์ดื่มนมเยอะๆตั้งใจฟังโค้ชตั้งใจฟังครูตั้งใจเรียนรับรองอนาคตประสบความสำเร็จแน่นอนครับอดัม วอร์ตันกลายเป็นหนึ่งในนักเตะที่น่าจับตามองเขาอายุเพียงแค่ 21 ปีเล่นในกับทีมไม่ใหญ่อย่างคริสตัลพาเลซแต่ตอนนี้ถูกโทมัส ทูเคิลเรียกตัวติดทีมชาติอังกฤษไปแล้วครับชั่วโมงนี้เขาเป็นหนึ่งในนักเตะที่เป็นข่าวกับทีมใหญ่มากมายทั้งแมนยูไนเต็ดลิเวอร์พูลเชลซีหรือแม้แมนซิตี้อะไรที่ทำให้เขาโดดเด่นจนเตะตาทีมชั้นนำมากมายถึงขั้นอยากได้ตัวเขามาร่วมทีมในตลาดเดือนมกราคมนี้เลยและอะไรที่ทำให้ทูเคิลไม่อาจมองข้ามเขาให้มาติดทีมชาติโอกาสได้ไปเล่นในฟุตบอลโลกปี 2026 นี่สูงลิ่วสิ่งที่เขาแตกต่างจากกองกลางมากมายในพรีเมียร์ลีกคืออะไรย้อนกลับไปดูเส้นทางฟุตบอลของเขาก่อนครับเขาเกิดที่เมืองแบล็กเบิร์นในประเทศอังกฤษทำให้ทางบ้านเป็นแฟนของแบล็กเบิร์นโรเวอร์ตอนปี 2008 ครับตอนเขาอายุได้ 4 ขวบเขาเป็นเด็กที่นักเตะเดินจูงมือลงสู่สนามในนัดแบล็กเบิร์นเจอกับเชลซีหลังจากนั้นอีก 2 ปีเขาก็ได้เข้าสู่อะคาเดมี่ของกุหลาบไฟที่นั่นเขาได้ฝึกปรือทักษะหลายอย่างหนึ่งในนั้นคือเรื่องของตำแหน่งสมัยเป็นนักเตะเยาวชนทุกคนจะได้เล่นหลากหลายตำแหน่งครับเพื่อให้ค้นพบตัวเองและเนื่องจากที่เขาเป็นคนถนัดเท้าซ้ายทำให้วอร์ตันเคยเล่นทั้งปีกซ้ายและแบ็กซ้ายมาก่อนแต่จุดสำคัญที่สุดครับและสำคัญจนถึงปัจจุบันคือการที่เขานั้นเคยเล่นเป็นเพลย์เมคเกอร์หมายเลข10มาก่อนด้วยเขาเป็นนักเตะที่เล่นมุ่งเน้นการโจมตีและชอบสร้างสรรค์เกมทำให้เขาได้เรียนรู้วิธีการอ่านเกมการออกบอลและการทำเกมผมคิดว่าการที่เคยเล่นตำแหน่งเบอร์10ช่วยผมได้มากเพราะผมรู้ว่านักเตะเบอร์10ต้องการอะไรได้รู้ว่าการได้บอลมันยากขนาดไหนและทำให้รู้ถึงความสำคัญในการจ่ายบอลให้กับพวกเขานั่นคือสิ่งที่อดัม วอร์ตันพูดถึงการเล่นเบอร์10มาก่อนครับและสามารถช่วยยกระดับตัวเขาเองในเวลานี้ได้ยังไงมันอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนของวอร์ตันเลยก็ได้ครับเพราะทำให้เขานั้นรักที่จะจ่ายบอลแบบทะลุลายเพื่อให้เพื่อนที่เล่นตำแหน่งเบอร์10ไปทำงานต่อเขามองเห็นช่องทางการคาดการณ์การเคลื่อนที่ของเพื่อนและทำได้อย่างแม่นยำการเล่นเป็นตัวทำเกมแนวลึกของเขาในตอนนี้เนี่ยมีรากฐานจากการเป็นเพลย์เมคเกอร์มาก่อนจนเข้าสู่ปี 2022 ครับวอร์ตันก็ได้สัญญาอาชีพกับแบล็กเบิร์นแต่แน่นอนว่ามันเป็นการเล่นในระดับแชมเปี้ยนชิพเท่านั้นเขาเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ของทีมได้และถูกแมวมองของคริสตัลพาเลซจับตาในช่วงเวลานั้นเขาก็เริ่มถูกเรียกตัวให้ติดทีมชาติชุดเยาวชนบ้างแล้วแสดงให้เห็นว่าเขามีศักยภาพจนตลาดเดือนมกราคมปี 2024 พาเลซก็คว้าตัวเขามาด้วยราคาค่าตัว 18 ล้านปอนด์อาจจะเพิ่มเป็น 22 ล้านปอนด์ได้ถือว่าเป็นราคาที่ไม่น้อยเลยครับสำหรับดาวรุ่งจากลีกรองที่ยังไม่เคยพิสูจน์ตัวเองกับฟุตบอลระดับสูงแต่มันก็กลายเป็นการจ่ายเงินที่คุ้มค่าขึ้นมาในทันทีเพราะเขาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมตั้งแต่แรกแบบที่ไม่ต้องปรับตัวอะไรเลยข้อพิสูจน์คือการที่เขาถูกแกเรต เซาเกตเรียกตัวติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่เพื่อไปเล่นในยูโรปี 2024 ด้วยแม้ว่าจะไม่ได้ลงเล่นเลยก็ตาม สจวตโจนหัวหน้าทีมอะคาเดมี่ของแบล็กเบิร์นเคยบอกกับ BBC ว่าวอร์ตันเป็นนักฟุตบอลที่เล่นบอลฉลาดเข้าใจเกมมีวิสัยทัศน์ที่จะมองเห็นในสิ่งที่คนอื่นไม่เห็นและมันแสดงออกมาตั้งแต่ตอนที่เขาอายุยังน้อยด้วยสิ่งนี้เองทำให้เขาเมื่อเติบโตขึ้นเขาถอยลงมาเป็นมิดฟิลด์ในแนวลึกคุณสมบัติสำคัญของวอร์ตันคือการเห็นมุมมองรอบตัวการมีวิสัยทัศน์ที่ยอดเยี่ยมนี้ทำให้เขาสามารถใช้ทักษะการจ่ายบอลได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดเมื่อเขาได้บอลจากบริเวณหน้าแนวรับเขาก็มองเห็นสนามทั้งหมดและมีเวลาตัดสินใจว่าจะเล่นยังไงต่อไปคุมจังหวะทีมให้บอลไปในทิศทางไหนเล่นสั้นหรือเล่นยาวหรือเร็วแค่ไหนซึ่งฟุตบอลสมัยใหม่ต้องการกองกลางแบบนี้แหละต้องกำหนดเกมจากแนวลึกได้จ่ายทะลวงแนวคู่แข่งได้นักเตะแบบวอร์ตันอาจจะมีให้เห็นบ่อยๆในลีกอื่นแต่เราไม่ค่อยเคยเห็นนักเตะแบบนี้ในอังกฤษเขาคือ DNA ที่หาได้ยากสำคัญกับสโมสรและทีมชาติในระบบของโอลิเวอร์ กลาสเนอร์ในการคุมทีมพาเลซแผนการเล่นของทีมคือ 3-4-3 หรือ 3-4-2-1 ซึ่ง key สำคัญของระบบนี้คือกองกลาง 2 คนตรงกลางสนามครับซึ่งหนึ่งในนั้นจะต้องเป็นวอร์ตันเขายืนอยู่หน้าแนวรับ 3 คนเพื่อรับบอลการขึ้นเกมของวอร์ตันจะเป็นทางออกของการเอาบอลขึ้นมาเพราะเขาสามารถรับบอลแล้วพลิกหาช่องจ่ายบอลต่อได้ทันทีเมื่อถูก pressing เขาคิดเร็วทำเร็วได้และการออกบอลขึ้นหน้าของเขามีประสิทธิภาพสูงไม่เพียงเท่านั้นในทางตรงกันข้ามเมื่อทีมต้องดึงเกมให้ช้าลงวอร์ตันก็นิ่งพอจะเก็บบอลไว้กับตัวได้เพื่อมองตัวเลือกที่ดีที่สุดได้เขายืนตำแหน่งหาช่องว่างได้ดีจนมุมยากทำให้เขาเป็นเหมือนเครื่องยนต์ที่คอยขับเคลื่อนเกมอย่างไรก็ตามครับดูเหมือนว่าวอร์ตันก็จะมีจุดอ่อนให้เห็นบ้างเหมือนกันครับเขาไม่ใช่นักเตะสายพละกำลังไม่เหมือนกองกลางอังกฤษทั่วๆไปไม่ได้มีความเร็วในการวิ่งหรือมีความอึดสูงพอจะเป็นกองกลางแบบ box to box ไม่เหมือนเอลเลียตแอนเดอร์สันหรือดิแคนไลท์การเล่นของเขาจึงเน้นไปที่การยืนตำแหน่งมากกว่าการไล่บอลขณะเดียวกันอีกหนึ่งจุดของเขาคือการออกบอลที่บางครั้งก็ถูกวิจารณ์ว่าช้าเกินไปเหมือนกันแม้ว่าเขาจะมีความนิ่งแต่บางครั้งก็ออกบอลช้าอยู่บ้างในช่วงเวลาที่โดน press หนักๆขณะเดียวกันความสามารถในการพาบอลไปข้างหน้ากับตัวก็ยังไม่มากพอครับเพราะไม่ถนัดเวลาโดนปะทะเนื่องจากสรีระค่อนข้างบางเมื่อเทียบกับกองกลางตัวต่ำคนอื่นๆในพรีเมียร์ลีกทำให้นักวิจารณ์มองว่าเขาควรพัฒนาเรื่องกล้ามเนื้อและความแข็งแกร่งของร่างกายเพื่อยืนระยะในการปะทะหนักๆแต่อย่างไรก็ตามครับภายใต้การคุมทีมของกลาสเนอร์ในฤดูกาลนี้เนี่ยเขาถูกจับให้ยืนคู่กับไดจิคามาดะมากกว่าจะเป็นวิลฮิลหรือเจฟเฟอร์สันเลอมาที่เป็นตัวปะทะหนักๆนั่นก็เพราะว่าการยืนคู่กันของสองคนนี้สามารถขับเคลื่อนบอลไปสู่แนวรุกได้ดีกว่าวอร์ตันรับบอลจากกองหลังจ่าย progressive ยาวๆจากแนวลึกส่วนคามาดะจะเน้นเรื่องการเชื่อมต่อในแดนกลางและแดนหน้าโดยที่เขาจะเข้าไปใกล้กับกรอบเขตโทษมากกว่าทำให้มิติในการขับเคลื่อนเกมนั้นครบถ้วนแม้จะทำให้ขาดมิติในการปะทะแต่ก็สามารถแก้ด้วยการให้กองหลังเนี่ยดันขึ้นมาช่วยหรือแบ็คที่เข้ามาช่วยมันก็เลยสามารถตอบโจทย์กับปรัชญาของทีมได้โดยเฉพาะการเล่นแบบกระชับพื้นที่กดดันเฉพาะจุดอัดกลางให้แน่นบีบให้พื้นที่ของคู่แข่งนั้นเหลือน้อยและเคลื่อนบอลได้ลำบากมากกว่าจะพึ่งพาการปะทะหนักๆเพื่อแย่งบอลการเล่นของวอร์ตันคู่กับคามาดะจึงตอบโจทย์ตรงนี้ครับอย่างที่เราบอกไปก่อนหน้านี้นะครับว่าวอร์ตันเนี่ยเป็นมิติที่แตกต่างสำหรับนักเตะอังกฤษกองกลางอังกฤษส่วนใหญ่ในทีมชาติถ้าไม่ใช่ตัวรับจ๋าๆก็จะเป็นตัวรุกหรือไม่ก็ตัว box to box และขับเคลื่อนพาบอลไปข้างหน้ากับตัวเองเป็นนักเตะสายสภาพร่างกายดีพละกำลังเยอะทำเกมในแนวรุกมากกว่าหรือแม้แต่ย้อนกลับไปในอดีตสตีเวนเจอราร์ดหรือแฟรงค์ลัมพาร์ดก็ยังคงเป็นแนวนี้นั่นทำให้วอร์ตันไม่เหมือนใคร เขาสามารถเป็นนักเตะที่เก็บบอลไว้กับตัวได้ สร้างความสมดุล สิ่งสำคัญคือ หากอยากเล่นแบบฟุตบอลสมัยใหม่ที่มีตัวทำเกมแนวลึก โทมัส ทูเคิลก็สามารถสร้างความแตกต่างด้วยวอร์ตันได้ แม้ว่าตอนนี้จะยังไม่ได้โอกาสกับการเล่นให้กับสิงโตคำรามมากเท่าไหร่นะ แต่ด้วยฟอร์มการเล่นแบบนี้ เขาจะสามารถเป็นหนึ่งในตัวเลือกสำหรับอนาคตของทีมชาติ โดยเฉพาะความสามารถในการแทงบอลทะลุลายนี่แหละ อาจจะกลายเป็นทีเด็ดของอังกฤษในฟุตบอลโลกก็ได้ ช่วงหลังครับเขาถูกจับโยงกับ manchester united ค่อนข้างบ่อย นั่นเพราะคุณสมบัติของเขาเป็นโปรไฟล์ในแบบที่ระบบของรูเบน อโมริมต้องการอยู่พอดี คุณสมบัติในการแก้ press และสามารถจ่ายบอลทะลุทะลวงได้ คือสิ่งที่ทีมกำลังขาด ปัจจุบันพยายามแก้ปัญหานี้โดยการใช้บรูโน่ เฟอร์นันเดส แต่เขาก็ยังขาดมิติในการยืนตำแหน่งเกมรับ และเสียประโยชน์ในการเล่นเกมรุกตรงกลางหน้ากรอบเขตโทษคู่แข่งของเขาไป วอร์ตันเข้าใจระบบ 3-4-2-1 ดีอยู่แล้ว หากเขาเข้ามาแล้วได้จับคู่กับกองกลางที่ขับเคลื่อนบอลไปข้างหน้าได้ดี อย่างคอบบี้ไมนูก็สามารถจะเพิ่มประสิทธิภาพทั้งในการบิวอัพและการส่งบอลขึ้นหน้าได้มากขึ้น ขณะเดียวกันครับในมิติเกมรับก็จะสามารถกระชับพื้นที่แดนกลางให้แน่นขึ้นได้ แต่ในความเป็นจริงก็ไม่ใช่แค่กับแมนยูไนเต็ดเท่านั้นครับ หลายทีมหากได้นักเตะอย่างวอร์ตันไป ก็จะได้มิติการเล่นเพิ่มขึ้นไปด้วยเช่นกัน นี่คือสิ่งที่เขาทำได้อย่างยอดเยี่ยมมาตลอด เขาเป็นนักเตะที่เป็นระดับ rare item ของพรีเมียร์ลีก นักเตะที่เป็น playmaker แนวลึก และมีโควต้า homegrown มีประสบการณ์ในอังกฤษแล้ว ใครซื้อไปก็ไม่ต้องปรับตัว นั่นคือเหตุผลที่ทำให้เขาเนื้อหอม และมีโอกาสย้ายทีมสูง ถ้าไม่ใช่เดือนมกราคมก็อาจจะเป็นหลังฟุตบอลโลก อาวุธที่เด็ดอย่างการจ่ายบอลทะลุลาย และวิสัยทัศน์รอบทิศทาง มันไม่ใช่สิ่งที่จะหาได้จากที่ไหนก็ได้ครับ มันก็ยิ่งทำให้เขานั้นเป็นจิ๊กซอว์ที่เป็นส่วนเติมเต็มสำหรับหลาย ๆ ทีม ตอนนี้ในเว็บ Transfermarkt ประเมินค่าตัวเขาไว้สูงถึง 60 ล้านยูโรแล้ว ถ้าฟอร์มฤดูกาลนี้ หรือในฟุตบอลโลกแรงขึ้นมาอีก ก็ไม่รู้ว่าทีมที่จะซื้อเขาต้องจ่ายค่าตัวสูงอีกแค่ไหน มันน่าติดตามจริงๆเลยครับ ขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ เพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอล วันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ